แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็แบบแจกรหัสนี้นะผม เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน ตอนนี้เลเวลอยู่สี่สิบเอ็ดนะ เดี๋ยวก็จะแจกรหัสนี้นะ เจ็ดสิบก่อน เดี๋ยวก็จะแจกรหัสนี้นะผมนี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้ที่สองดาบกับผลวากี้เพื่อ มอดมอดมันใช้ดาบนะ ไปฟึบ จึ๊บ เรามอดนะผมแล้วก็ฟาร์มนี้ อันนี้ผมให้ ไอ ดี นี้เป็นสายดาบนะผม แต่ก่อน ไอ ดี ไอ ดี ที่แจกมันเป็นแบบสายผลหมด ดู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  ดูดูดู อันนี้ถามอยู่ว่าตังหายไปไหนคือไปซื้อผลบากี้ เพราะมันมันจะฟาร์มยากไง ไม่ไม่กล้าสุ่มผล เผื่อมันได้ผลไม่ดีก็เลยแบบไปซื้อผลบากี้เพราะตอนนั้นมันขายพอดี ผลบากี้ผลมังกรขายนะผม อีกหลักชั่วโมงน่าจะหายแล้ว ไม่มีตังค์อะไอดีหลักก็ไม่มีตังค์ไอดีหลักมีอยู่แปดหมื่นกว่า ไม่ได้ฟาร์มตังค์ ตอนนั้นมีตังค์อยู่สองล้านแล้วเอาไปซื้อบิซินโตอันนึงกับฮากิสังเกตอีกอัน ก็เลยแบบหมดตัวเลย ใช้บักกี้บ้าง ปุ้ง บักกี้สแต็กสแต็กไม่ได้อัพนะ ผลผลไม่ได้อัพ เนี่ยดูดิฟูด เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ทำไมคิวทำไมคิวไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ย สี่แปดทำไมคิวไม่ขึ้นอ่ะทุกคน เออไหนลองตัวเดียวดิคิวจะขึ้นไหม อือ อือคิวจะขึ้นไหมเนี่ย ทำไมคิวไม่ขึ้นอ่ะ เมื่อกี้ฟันสี่ตัวมันจะครบแปดตัวนะ เอาใหม่เอาใหม่ จึ๊บเอาขึ้นนะ สามตัว สามเติบมาหนึ่ง เติบมาสอง เติบมาสาม เปิบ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  ฟันฟัน ฟัน ฟันเดอราราราฟัน อันนี้แจกนะผมย้ำอีกครั้งแจกเอ๊บอ่า
ปกติ ปกติของเขาทุกคน
เดี๋ยวจะไปดูมอสทางนั้นก่อนนะผม ไปเท่าไหร่จะได้
เอ๊ะเขาก็ปีนไปนั่งอยู่นี้เลย
บากี้ตีไม่เข้า
มา
สี่ห้าคนกินสองแล้ว
นัดหันมา
โอ้โห
หันมา หันมา
เต็มเต็ม โอ้โห
ลูกพี่
อัพเลือดบ้างทุกคน อัพเลือดบ้างเอ้ยเอาอยู่นี่ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดินี่กระบองลืม
โอ้ยนัดอ้วนอยู่ไหนนัดอ้วนอยู่ไหนนัดอ้วน
ตัวตัวตัวมันเหมือนกันจำตัวไม่ได้นะไอ้นี่เป็นตัวสีแดง
อ้วนเอ้ย นัดอ้วนเอ้ยไหนนัดอ้วนอยู่ไหนลูกนัดอ้วนอยู่ไหน
ว่นตรงไหน เออ
เดี๋ยวหลอกน้องก่อนดิทาแป้งกัน
แง แงอีกแงอีกแงแงอีก เออนะ
เอา
เออ
ก็คือลงมาน้ำได้หรอ
นะ อ่ะฮะฮะอ่ะ
ลงหมด
เออทุกคน จิบจิบ ตึ๊บ หายใจแรงจังเนี่ย
ดูทำปาก
โอ้ย
เหมือนเหมือนหมาหอบอย่างนั้นเวลาขับจักรยาน
จะหอบทำไมเวลาปั่น
เหนื่อยไหม
แล้วปั่นอะไรเนี่ยขนาดนั้น
โอ๊ย
โอ้ย ดันทำไมเนี่ย
นัดอ้วนเลย อ้วนดากดำอยู่ไหนดากดำ
ดักดำตรงไหนดาบดำ ดาบสีดำ
เอ้ย
ไม่มี Robux เติมนะผมถ้าเติม ไอ ดี หลักผมจะเปลี่ยนเผ่านะเพราะตอนนั้นเผ่ามนุษย์อยู่อ่ะผมอยากอยู่เผ่ามิงอ่ะ
โทรหา
จะได้แบบวิ่งอะไร
แล้วแม่
เปลี่ยนเผ่า
แม่เอามอไซค์คันนั้นไป
อืมเปลี่ยนเผ่า
เอาว่างไว้ท้ายรถน่ะ
เก้าสิบ Robux
ย่านเราบ่เห็นนั่นแหล้ว
สปอนบอส อย่าได้โยรู้อ่ะทุกคน โยรู้ ไอดีหลักว่าแปดร้อยเองอ่ะอยากลงดันแล้ว นี่ไม่ใครพาลง
โทรศัพท์เสียชิบหายเลยเด้อ
ซื้อชิปก็ไม่ได้ต้องหนึ่งพันหนึ่งร้อยก่อน มันขึ้นต้องหนึ่งพันหนึ่งร้อยก่อนถึงจะซื้อชิปได้ <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด โอ้ย บักกี้ป้วง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ย
ที่สามแล้ว ผมฟาร์มไม่ถึงหกสิบก็พอมั้ง
เอาบ่
เดี๋ยวฟาร์มไม่ถึงหกสิบก่อนนะผมเดี๋ยวแจก
ครับครับครับ
หกสิบพอเพื่อไปเกาะทะเลทรายนะ
ถอน
หรือว่าเอาห้าสิบ อันไหนดีคุณ ผมว่าเอาห้าห้าแล้วกัน ห้าห้าห้าจะได้ตีบอสบาคีได้ ห้าก็พอเออเฮ้ยใครอะ เอ้า เอ้ยใครอะ
ของในตู้เย็นให้กินได้
เอ้า อะไรอะไม่ได้โอ้ย ไอ้ดีนี้ใช้ผลนี้ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ ตึ๊บ ชึบ เขาอยู่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ย้ำย้ำไปย้ำย้ำไปย้ำย้ำไป สิบตัวคิวเดียว เดี๋ยวอัพเลือดบ้างนะผม ผมหมัดหมัดไม่ได้อัพนะ จึ๊บ เหลือแค่ตัวเดียวแล้ว ตัวนี้ก่อน อืม สวยสวย สี่สี่นะผมสี่ห้าผมก็จะไปตีฝั่งนู้น เซตต้องปอนทำไมเซฟอยู่แล้ว ตังมีสองหมื่นแล้วทุกคน เลือดสามสิบต่อไปก็อัพดาบแล้วดาบดาบต้องแรงขึ้นนะผม <coughs> อีกแค่เวลเดียว อืม อืม ผลดาบมันไม่สามเอ้ยไม่ใช่ดิดาบมันไม่สามารถตีบอสบาร์กี้เข้านะผม ก็เลยว่าไม่ต้องไม่ต้องฟาร์มบอสบาร์กี้นะ ว่าให้เพื่อนช่วยตีแล้วก็ใช้ผลบาร์กี้เอายัดไปเลย เออ แล้วก็ ไปนู้นไปนู้น เติบเติบเติบไปรัวๆรัวๆ ถ้าคิวก็ไปฟาร์มทางนู้นนะ จะครบแล้วจะครบแล้วอีกแค่สี่ตัว เอ้ย เอาด้วยได้ไหมบอสบาร์กี้ ปุ้มยัดไส้ไปทีหนึ่ง เฮ้ยช่วยกันเหรอ แล้ว quest บอส อืม ใช้ดาบฟันไม่เข้า ไหน ไม่ใช่ไม่เข้านะไม่โดนด้วย เฮ้ยสวย อ่ะบาร์กี้ตกก่อน อ่ะอุ้ย ปึ้ม ตีไม่เข้าใช่ไหม เออคนไม่เข้าไม่เข้า บอสบาร์กี้มันใช้ผลบาร์กี้อ่ะโอ้ แข็ง โอ้อ้า เพื่อนโดน เปี้ยงโอ้ ดาบไม่เข้าเพื่อนรู้ปะเนี่ย ดาบเอ้ย อื ฮะแปดโมง ไม่รู้ ไม่รู้ ปึ้ง โดนนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่เราก็ช่วยเพื่อนตีอยู่นะ โอ้ทุกคนไม่ได้ เออ ไม่ได้เลย ต่อ เอ้า มอสหายไปหนึ่งตัว ใครขโมยมอสไป monster หายไปหนึ่งตัว ชึบ อืม ชึบ monster มายัง ยังไม่มา เดี๋ยวเอาสามตัวก่อน อีกห้าปีเดี๋ยวเปิดหนังให้ ฮะ เอาคลิปเลย งามตรงไหน งามตรงไหนเนี่ย ออกจะเละท่อหอดละเททางอ่ะ อ้าว ไม่อาบอะไรอาบเดี๋ยว ดืดดืดดืดอีกคิวเดียว ฟาร์มถึงห้าสิบห้าแล้วทุกคน และอันที่เหลือก็ฟาร์มต่อกันเองนะทุกคน คลิปยาวสักนิดนิดนึง <coughs> เฮ้ย ผล dark ที่ไหนอะ <coughs> ไอดีหลักผมใช้ผลแสงนะ เออฟาร์มถึงห้าไปก็ไป quest นี้เลยเพราะมอนมันสี่ห้า บาร์กี้สี่ห้าน่าจะตีไม่เข้ามั้ง น่าจะไม่เข้าทุกคน <coughs> อืม ชาบากี้ฟาร์มไปนะผมชาบากี้ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไหนดูดิตีเข้าไหมไม่เข้าก็ อ่าสวยทุกคนชึบ ชึบ เรามาได้แค่ฝั่งละสามนะผม มันไกลเกินไป อันนี้จริงมันไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าดูดิมันตีสิบตัวเลยทุกคนมันตีเยอะนะ แล้วก็แบบบวกไปเรื่อยๆเลย บวกไปเลย บวกไปรัวเลย บวกไป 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 โอ้แต่ว่า ผมว่าตรงนี้มันฟาร์มยากกว่าตรง เอ้ยไม่ใช่เลย ตรงนี้มันฟาร์มยากจริง ตรงนู้นฟาร์มง่าย ตรงนั้นมันมอดแปดตัวไอ้นี่มอดสิบตัว โอ้โหทุกคน ชืบ แล้วก็ถึงไหม ปึ๊บ อุ้ยถึง โอ้โคตรไกลเลย skill skill Z อันหนึ่งแบตเตอรี่เนี่ยโคตรไกลเลยทุกคน อ่า มา มารวม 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 เอาหมุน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 ไปเลย มาได้ที่นี่มันได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่ากับตังเยอะกว่านะก็เลยมาฟาร์มที่นี่นะ แต่มอสมอสมันตีมันตีหลายตัวทุกคน ปึ๊บมา หกตัวนะ ผมว่าผมผมจะกลับไปฟาร์มตรงนู้นละ ตรงนี้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวทำ quest ได้เสร็จก่อนเพราะเราตีเราตีมาหลายตัวแล้ว ปึ๊บมา เออแล้วก็ยิงปู้โดนแล้วโดนแล้วอ่าไปอันไหนอันไหนอันไหนจืบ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 เอกตัวเดียวอีกตัวเดียว เออ quest ยังไม่เสร็จ เออ stack อะไรดี ประดับก่อนนะ ประดับก่อนทุกคน เออเอออีกตัวเดียวอย่าได้อีกตัวเดียวอันนี้แล้วกัน หมุนเอาไม่โดนแล้วก็ฟันไป แล้วก็แทงไปหนึ่งที แล้วก็ปุ้งขึ้นมา แล้วก็หลบหาจริงไม่ต้องหลบผมจะเล่นแบบห้ามห้ามให้มันโดนนะห้ามอาขาผมจะเล่นแบบไม่ให้มันโดนนะทุกคน คือแล้วก็ถอยหลัง ผมจะเล่นไม่ให้มันโดนนะ คือว่าว่าจะยากไหม เออดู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 มาแบบนี้ เมื่อกี้ยิงไป คนนี้ยิงไปทางนู้นแล้วก็ถอยหลัง อ๋อยิงไปหนึ่งทียังไงแต่ไม่โดนนะ แต่ไม่โดนนะทุกคน ยิงแล้วก็ทะลุหลังแล้วก็ถอยมาอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ขาไม่อ้าก็ โดนไม่โดนนะ ดืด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 อ่านี่ ไป สี่เจ็ด เอ๊ะ เออเมื่อกี้สี่หกสี่เจ็ดฟาร์มตรงนั้นฟาร์ม ฟาร์มตรงไอ้สีแดงๆละ ที่อื่นบอกเลยไอ้นี่ฟาร์มโคตรยากนะเดี๋ยวตัดไปเลยนะผม เดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวตัด อ่ะผมฟาร์มเลเวลแค่ห้าสิบสองก็พอแล้วนะผม สามเลเวลเดี๋ยวให้ไปฟาร์มต่อนะผม อ่ะมีตังอยู่ห้าหมื่นห้าพันนะผม อ่ะ เดี๋ยวก็ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรหัสไว้ตรงด้านหน้าด้านหน้าเลยอ่ะนี่ผมนี่คือรหัสนะ นี่ทุกคน นี่รหัสอยู่ด้านหน้า โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ